สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดท่าเรือบ้านหนองอึ่งนะครับ วันนี้นะครับวัน บรรยากาศนะครับฝนตกลินๆนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ประชาชนนะครับมาใช้บริการกัน อย่างล้นเลยนะครับ จุด ท่าเรือนะครับยัง หนาแน่นเหมือนเดิมเลยนะครับ นะครับมีทีมนักดนตรีนะครับ จากทีมงานซองดูฮี ครับ ข้ามฟากไปเล่นอำเภอราศีสไลครับ กำลังขามบ่ สิมาเขาเว้น
เคลียร์เรื่องเนี้ย งานที่เรียนเลยนี่
งานเขา สิมาเขาเว้นก็เลยออกมาทางนี้
บอก เคลียร์เรื่องเนี้ย
ไม่เห็นจากเขา
ฮะ
แป๊บนึง
เคลียร์เนี้ยมันขามไปเรียนจักบาทจ้าดอก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คือประชาชนนะครับมารอใช้บริการนะครับ ท่าเรือบ้านหนองอึ่งนะครับ มีนักดนตรีเพิ่นสิมาขาม
ฮะ นักดนตรีมาขามก็รับคิวเท่านั้นแล้ว
เปลี่ยนท่าแล้วครับ
เปลี่ยนอันแล่นทั้งสองฝั่งครับเพราะว่า
อ๋อครับ
ฝั่งนี้จะเป็นเรือลำเล็กเพราะว่ามันอันนั้น กระแสน้ำบ่แห้งทางฝั่งนี้ทางฝั่งนี้กระแสน้ำแห้งก็จะเป็นลำใหญ่
แต่ก็คือเรียนคือเก่าฝั่งนั้นกับฝั่งนี้
แล่นครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิม
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับท่าน ผู้ชมครับตอนนี้คือประชาชนนะครับมา เข้า คิวนะครับ
ถามฟังว่า
เพื่อที่จะข้ามไปอำเภอราศีสไลนะครับ
ถามฟังว่าครับ
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ นะครับ พี่น้องมา ดูน้ำนะครับ ทั้ง จะข้ามฟากไปอำเภอราศีสไลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ น้ำนะครับ ที่ไหล ผ่านถนนเส้นบ้านหนองอึ่งนะครับ โอ้โหน้ำไหลแรงมากนะครับตอนนี้
หนามใสหนามใส หนามใสหนามใส มาแล้วมาแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe นะครับ ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับผม